สวัสดีครับสำหรับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เปิด Google Map ก็ลำบากหยิบโทรศัพท์ออกมาแต่ละทีก็เลี้ยวผิดซอยไปแล้วครับ วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับ ด้วยนี่แหละครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่น ซี หนึ่ง ซี สอง ครับผม ที่จะทำให้การขับรถมอเตอร์ไซค์และดู Google Map ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับผม ติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับผม มีเลือกด้วยกันนะครับ สอง รุ่นครับ รุ่นแรกก็คือเป็นรุ่นที่ติดกับกระจกครับ ก็
รถที่ผมติดก็เป็นรถ X-Max นะครับ พวก N-Max Wave หรือว่ารถบ้านทั่วไปนะครับ จะเหมาะกับรุ่นที่ติดกับกระจก ก็วิธีการก็คือเราก็เอาเนี่ยครับกระจกออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยึดได้เลยครับ อีกรุ่นก็จะเป็นรุ่นที่ติดกับ handlebar นะครับ ที่นิยมก็จะเป็นพวก bigbike ทรง Naked หรือว่าพวก พี ซี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง ก็ก่อนอื่นเราต้องหมุนเนี่ยครับ ตรงหมุดตรงเนี้ยคลายน็อตขึ้นออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปเลย นี่ครับ โอเคครับ ง่ายมากๆครับผม
สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ จากปกติราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ พิเศษ สอง ชิ้นขึ้นไปนะครับ เหลือชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ คนที่ต้องการให้มันยึดแน่นกว่าเดิมนะครับ ทางร้านก็มียางนิรภัยนะครับจำหน่ายเพิ่มนะครับ ในราคา สามสิบ บาท ก็คือตัวเนี้ยมันจะแน่นขึ้น ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเราขับรถเร็วๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะยึดแม่โทรศัพท์ตกได้ครับผมปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ สั่งได้เลยครับผม